สวัสดีครับ ช่องพ่อชนน้องนุ่งหนิงนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตแล้วก็นำเสนอเออความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับโคกหนองนาจำปาดงนะครับ หรือทุ่งนาลุงพลนะครับ ก็วันนี้ก็ได้นำรูปภาพของปู่ปาริจิตนาคราชสวยๆมานำเสนอกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีข่าวดีเกี่ยวกับการสร้างร้านค้าของแอดชิตปากแปรนะครับ หรือว่าแอดชิตนะก็ก็ทำขนาดไม่ใหญ่นะครับ ก็ขนาดน่าจะสามเมตรคูณสามเมตร แล้วก็จะมีการต่อเติมด้านข้างออกไปอีกนะครับ ก็จะเป็นร้านค้านะครับของแอดชิตนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับที่จะมีร้านค้าในการค้าขายแล้วก็สิ่งหนึ่งเลยก็คือได้ยินด้วยมาว่าจะตั้งชื่อร้านตามที่ป้าแตนได้ตั้งชื่อให้นะครับชื่อร้านก็คือเสียเส้นบายปากแปรนะครับ ก็ขอยินดีด้วยนะครับ หากพูดผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยกับ เอฟ ซี แอดชิดด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่าชื่อที่จะตั้งเป็นชื่อนี้จริงหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้ก็ได้ขึ้นเสาแล้วนะครับสำหรับร้านของเอชชิดปากแปรนะครับเนาะก็ขึ้นเสาขึ้นโครงไว้แล้วนะครับพรุ่งนี้จะได้ต่อเติมหรือเปล่าจะได้ทำหลังคาหรือเปล่าก็มารอชมอัปเดตกันต่อไปนะครับ ก็คลิปของพ่อชนน้องนุ่งหนิงก็จะทำคลิปเกี่ยวกับโคกหนองนาจำปาดงนะครับ ก็จะมีความเคลื่อนไหวต่างๆในแต่ละวันนะครับ จะนำเสนอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ แต่จะไม่ได้นำเอาคลิปที่เป็นของ YouTube ที่อยู่ในโคกหนองนามานำเสนอนะครับ เพราะว่าก็จะหลีกเลี่ยงการ <laughs> ถูกแจ้งลิขสิทธิ์นะครับเนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่มารับชมรับฟัง แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพ่อชนน้องนุ่งหนิงนะครับ ก็เป็น เอฟ ซี พอต่อมาตั้งแต่สมัยอยู่ที่กกอกแล้วนะครับ แต่เพิ่งจะมาทำคลิปนะ ก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้กับพ่อชนน้องหนึ่งหนึ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ